สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง รุ่งอรุณแห่งราชาปีศาจ ตอนที่ เก้า ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย หลิวหยา เจ้ากล้ามาขวางข้าเช่นนี้หรือ ศิษย์พี่ชิถูได้โปรด ปล่อยเรื่องนี้ ให้ผ่านไปเถอะให้ตระกูลหลิวจัดการเขาแทนได้ไหม แล้วข้าจะจ่ายค่าทำขวัญให้ท่านอย่างงาม ฮ่า เลิกพล่ามไร้สาระได้แล้วเจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้า ตามใจชอบหรอกนะ ไปรวบตัวไอ้ลูกหมาโสเพณีนั่นมาให้ข้า ฟุบฟุบฟุบ กำลังชาร์จนะครับ ตึงอ้า อะไรน่ะ เอ๊ะ เฮือบุม หากว่านางนั่น ไม่มีสิทธิ์ งั้นถ้าเป็นข้าล่ะ ท่านท่านหมายความว่าไง เสี่ยวหลางน่ะเป็นของข้า ส่วนพวกเจ้าออกไปซะ พระเจ้านั่นมันอายะที่แปดแห่งคฤหาสน์พิรุณโปรยปลายไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทำไมเขาถึงอยู่ฝ่ายเสี่ยวหลางล่ะ อายะเท่ากับ master นะครับ มันชักจะน่าสนใจขึ้นแล้วสิ อายะที่แปดได้โปรดเกื้อหนุนตระกูลชิถูเราด้วยเพื่อที่เราจะได้มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันจากนี้ไป ความสัมพันธ์อันดีงั้นหรือ ข้าไม่คิดว่าเราจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์อะไรต่อกันนะ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง จะออกไปดีๆหรือจะให้ใช้กำลัง ฮ่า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  นี่อายะที่แปดคิดว่าตระกูลชิถูอ่อนแองั้นหรือทุกคน เข้าแถวเข้าแบบแถว ฟึม ได้ใช้ อะไรไม่รู้ ท่าแบบรวมอะ อายะที่แปด ข้าประหลาดใจยิ่งนักที่ท่านมิเกรงกลัวกระบวนท่าอาคม กูละ กูมาเลย อายะที่แปดโปรดระวังขอรับ เสี่ยวหลางใจเย็นก่อนเจ้าอย่าเพิ่งเข้าไปขวางศึก เพื่อที่จะฆ่า เจ้ามดพวกนี้ ขอแค่กระบวนท่าเดียว ฟึม ฮึ เฮ้ย ช่างโง่เง่าเช่นอะไรเช่นนี้ ตึม ข้าชักจะอยากเห็นแล้วสิ ว่าพลังแห่งพิรุณโปรยปลายนั้น มีมากแค่ไหน วิ่ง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 เป็นรูปเต่านะครับ ยา ทันเวลาพอดีแปลงจิตวิญญาณ เออ ความเกลี้ยโกรธอันบากบ้าคลั่งของ